สวัสดีครับผมเฮียทีนะครับ วันนี้นะครับเฮียมาที่พัทยานะครับมาด้วยนี่เลย นะเชฟโรเลตแคปติว่านะครับ นะฮะดูเลขทะเบียนซะก่อน คันนี้นะเป็นรถสำรองใช้ระหว่างซ่อมนะครับ วันนี้เฮียเอารถมาลองทดสอบด้วยนะครับว่ารถสำรองใช้ระหว่างซ่อมเนี่ย ที่จะให้คุณลูกค้าใช้เนี่ย สมรรถนะเป็นยังไงนะครับเฮียออกจากบ้านมาตั้งแต่หกโมงเช้านะฮะตอนนี้เก้าโมงนะฮะ นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะครับผมอยู่ที่นี่เลย แบทเทิลเมาส์นะครับแบทเทิลเมาส์นะครับ นะเป็นสนามยิงปืนที่ดีที่สุดนะครับวันนี้เฮียจะมาทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเฮียไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะครับจะได้เข้าไปอยู่ นะในการอบรมกับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเจอกันข้างในนะครับ นี่คือเส้นแล้ว ดูบรรยากาศซ้ายขวาของสนามนะ ครับที่นี่มีการจัดนะฮะ เป็น stage stage นะครับ ว่าจะยิงแบบไหนนะฮะ เห็นแล้วตื่นเต้นนะครับคันมือ ปึ๊ก เฮียนี่เข้าเส้นเลยนะ รักการยิงปืนยิ่งกว่ารักเมีย <laughs> อย่าเล่นนะฮะเดี๋ยวเมียได้ยิน <laughs> นี่เราก็มาถึงแล้วนะที่สนาม
วันนี้เป็นคอร์สเกี่ยวกับอะไรครับเฮีย
อ่าคอร์สนะฮะ คอร์สยิงแบบป้องกันตัวแบบ advance นะครับปลอดภัยฉับไวแม่นยำนะครับ ทำให้เรารู้ทักษะในการใช้ปืนอย่างปลอดภัยนะฮะ และถูกต้องตามหลักสากลนะครับ เวลาเราถ้าเกิดเราใช้ไม่ถนัดเนี่ย เวลาเกิดเหตุจริงๆเนี่ยมันทำให้เราตื่นเต้น นะฮะด้วยการประกอบปืนด้วยการโหลดกระสุนนะฮะอาจจะไม่ถนัดนะฮะเฮีย ก็เลยมาเรียนนะครับเพื่อ จะใช้แบบปลอดภัยฉับไวแม่นยำนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกัน นี่นะครับตอนนี้เรามาเห็นนะลูกปืนนะฮะ จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับหรือว่าปืนลูกกดนั่นเองนะครับ นี่เอาไว้ยิงนะฮะ ประกอบ ยาวๆนะ สำหรับมือใหม่แรง recoil น้อยมากนะครับอ่าต่อมาเป็นลูกปืนที่ยอดฮิตฮะเก้ามิลลิเมตรนั่นเองนะครับ แรง recoil เยอะดินปืนเยอะนะครับ ปืนจะยิงถ้า คนเล่นปืนใหม่ๆสะบัดนะครับ ต่อมานะฮะสามแปดศูนย์นะฮะ หัวเท่าขนาดเก้านะฮะแต่ดินปืนน้อยกว่านะครับสามแปด อันนี้จุดสามแปดโทษทีฮะจุดสามแปดก็คือ เป็นลูกโม่นะส่วนใหญ่จะเป็นลูกโม่นะครับจุดสามแปดนะครับ ต่อมานี่เลยฮะสิบเอ็ดมิลลิเมตร นะ เป็นปืนที่เขาว่านะเป็นอาวุธสงครามนะครับถ้าเกิดคนขอปืนกระบอกแรกเนี่ยขอสิบเอ็ดจะขอยาก นะเป็นปืนที่ทหารตำรวจใช้นะครับ อ่า คือแต่ยิงจริงๆอ่ะเฮียเฮียยิงสิบเอ็ดเฮียว่านิ่มนะ คือขนาดใหญ่จริงแต่ว่ายิงแล้วนิ่มนะกลุ่มกระสุนดีนะครับเวลาเรายิงเก้ามมเวลากระทบกระดาษเนี่ยจะเป็นแบบรูๆนะฮะแต่ เอาสิบเอ็ดมยิงเนี่ยเป็นกลมนะกลมดิกเลยกลมเหมือนเหรียญยี่สิบห้าตังค์เลยนะครับ อ่าต่อมาจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมเขาว่ายิง ยิงช้างล้มนะฮะ
ยิงช้าง
เนี่ยจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมนะยิงช้างล้มเลยนะ และนี่ก็คือลูกซองนะครับเป็นลูก นะฮะยิงทีบุ ใกล้ๆก็อุ้มมุมนะไกลๆก็กระจายเป็นลูกปลายนะครับ เหมาะสำหรับติดบ้านนะครับปืนลูกซอง
เดี๋ยวพี่มาเก็บ มันอยู่ครับ แม็กเดียว ที่ลำด้วย พร้อมยิง นะตอนลั่นไกก็เดินไกลนะครับ แต่ละนัดแต่ละนัดให้เท่าๆกันนะครับยกตัวอย่างยิงห้านัด ให้มันเท่าๆกันอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ช้าๆนะ นะเข้าเอหมดเลยนะครับบวกบาโวนัดเดียวนะครับ ซ่อมให้หน่อย transition อ่ะ ช้าๆนะครับนิ้วก็เซตไกลตลอด
เดี๋ยวนะครับเรามาพบกับครูตะนะฮะเป็นครูที่สอนนะยิงปืนในวันนี้
หันหน้าไปตรงหันหน้าไปตรง
คุณครูสวัสดีครับ ครับผมรบกวนครับคุณครูวันนี้ที่มาฝึกช่วงเช้าเนี่ยพี่คุณครูเกี่ยวกับอะไรฮะตอนเช้า
อ๋อ ก็เป็น อันนี้เป็นคอร์สเรียนยิงปืนพก advance ก็คือ ผู้ที่มาเรียนเนี่ย การยิงในระดับ basic มานะครับแล้วก็มาฝึกในหลักสูตร advance เพื่อเพิ่ม รูปการยิงนะครับในอีก
ครับผม
step หนึ่งนะครับก็ มีการยิงในหลายรูปแบบนะครับใช้ศูนย์ในการฝึก
อืม
สองร้อยห้าสิบ นัด
ครับถ้ามีคนสนใจคุณครูเปิดฝึกที่สนามไหนบ้างครับ
เรามีสอนหกที่นะครับก็มีที่โคราชนะครับที่สนามยิงปืนกองพันเสรักที่สาม
ครับผม อืม
นะค่ายสุชาพิทักษ์นะครับ มีที่ขอนแก่นนะครับสนามยิงปืนศูนย์การฝึกนักศึกษาวิทหารมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสามนะครับที่ขอนแก่นครับแล้วก็มีที่บุรีรัมย์นะครับสนามยิงปืนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
อืม อืม อืม
มีที่ปทุมธานีนะครับสนามยิงปืน สามสามรังสิต
ครับผม
นะครับมีที่พัทยาที่นี่นะครับที่สนามยิงปืน
อืม
BattlemousePattaya
ครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะฮะ
นะครับ มีที่หัวหินด้วยสนามยิงปืนเกียรติมานนท์ที่หัวหินนะครับ
โอ้ดีจังฮะ อืมคนที่ต้องการจะมาฝึกฝนแล้วก็มีปืนนะครับคุณครูแนะนำเขายังไงบ้างครับ
ก็ ถ้าเรามีปืนนะครับถ้าเราไม่ได้รับการฝึกก็อาจจะใช้แบบไม่ถูกต้องนะครับหรืออาจจะยังไม่ปลอดภัย
อืม อืม อืม
สามารถมาร่วมคอร์สกับเราได้นะครับหรือคนที่ไม่มีปืนก็สามารถมาร่วมคอร์สได้เช่นกันเพราะเราเรามีปืนให้เช่านะครับก็มาตัวเปล่าได้เลยนะอนาคตอาจจะอยากซื้อปืนเป็นของตัวเองไว้ป้องป้องกันตัวนะครับก็มามาร่วมคอร์สกับเราได้นะครับ
อืม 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 ใช่ครับคุณครูขอบคุณครูมากนะครับครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ช่วงบ่ายนะครับเรามาดูกันนะฮะว่าช่วงบ่ายเราจะฝึกขั้น advance ยังไงนะครับเดี๋ยวมาชมกัน
เคลื่อนที่เคลื่อนที่เคลื่อนที่ ทางไม่ไขว้กัน
ต้อง
จะมีสองแบบแบบแรกคือเท้าติดพื้นลั่นไกแบบที่สองคือเท้า แบบไม่ต้องติดพื้นก็ลั่นไกได้แต่อย่างที่พี่ทำตอนแรกคือเท้าไม่ได้ติดพื้นแล้วลั่นไกได้เลย แต่แบบที่สองคือเท้าติดพื้นนะครับยกตัวอย่างครับ ปั้ง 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 ปั้งอันนี้แบบที่สองนะครับก็คือ มันจะสามารถคุมแรง recoil ปืนได้ กรณีที่ยิงปืนยาวเช่นปืนลูกซองอะไรเงี้ยถ้าเราเท้าลอย ปั้งอาจจะหงายได้นะครับ ปั้งอาจจะหงายได้แต่ถ้าเท้าติดพื้นปั้ง ปั้ง ปั้งสามารถทนแรงคุมแรง recoil ปืนได้แต่ปืนพกไม่ค่อยมีผลอะไรนะครับ ให้รู้ สองครับจับด้ามปืนวิ่งมาปุ๊บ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 ปัดเท้าปุ๊บชักปืนยิง เท้าไม่เกินเส้นเท้าไม่เกินเส้น เท้าไม่เกินเส้น อ่า นะตะเกียร์เดินหน้ามีสองแบบเอาแบบแรกก่อนนะครับ ready up ยิงปังปังทำซ้ายหัน นะวิ่งไป อ่าเห็นไหมครับ มันจะเร็วขึ้นนะมาที่เดิมครับ แต่หมุนไม่ถูกนะหันนะเมื่อกี้ทำซ้ายหันนะทำขวาหันนะครับได้ดีอัพ ปังปังทำขวาหันปืนอยู่ข้างหูวิ่ง วิ่งมาปุ๊บหมุนยิงต่อ นะครับ ทำขวาหัน ได้ดีอัพ หมุน นะครับแนวปืนต้องไปอย่างนี้นะตอนหมุนตอนไหนเนี่ย นะครับให้ได้นะอ่าไปข้างหน้าครับ
ไงครับเฮีย
สุด นี่ สีหน้าเต็มเต็มฮะ
อ๋อ
บางคนก็ หัวใจกับม้าม ปลอดภัยฉับไวแม่นยำ วันนี้นะครับเฮียทีได้มาทำกิจกรรมที่เฮียทีรักนะครับ เฮียทีมีความสุขในการยิงปืนนะครับ ฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่อยากจะมีปืนนะครับ ลองเรียนรู้นะลองวิธีใช้ปืนอย่างถูกต้องก่อนแล้วค่อยไปซื้อปืนก็ได้นะครับและถ้าเพื่อนๆมีปืนอยู่แล้วนะครับก็มา อบรมนะครับจะได้ใช้ปืนแบบคล่องแคล่วยิ่งขึ้นนะครับฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียทีด้วยนะครับขอบคุณมากครับ